ครับสวัสดีครับวันนี้เฮามาพบพ้อครับทีมงานช่างนพเนาะพี่น้องวันนี้เฮาก็มารีวิวบรรยากาศหน้าร้านการทำงานเนาะ นี่ก็กำลังสิขึ้นแนวนางปลูกเนาะครับ ก็คือเก่าแล้วครับมารีวิวเหล็กครับพี่น้องก็เฮาก็ใส่เหล็กล่างสามให้เห็นเลยครับนี่ครับ กำลังขึ้นโค้งอยู่ กำลังตีโค้ง ครับการทดนี่ก็เฮาก็ไปใส่เป็นเหล็กกล่อง สองครับ แล้วก็ซับด้วย ล่างสองคือเก่าแล้วครับก็ มีงานล่างสามผสมผสานเนาะพี่น้องเนาะ เอากลับมารีวิวให้เบิ่งนี่ ก็เป็นพานคุด ก็เป็นแนวนางปลูก นะครับแนวนางปลูกครับ ที่ เฮาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วแนวนางปลูกเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ ตัวนี้ก็เป็น แนวยกมันครับ ตัวนี้สิไปอำเภอสมเด็จเนาะพี่น้องมืออื่นก็คือสิพร้อมส่งตอนนี้ครับ พ่นสีเรียบร้อยแล้วก็ มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับก็ตัวนี้เป็นง่าชุดโคดเนาะสำหรับสไตล์ช่างนพครับ ผู้ใดมักผู้ใดชื่นชอบในสไตล์ของช่างนพกะ โทรมาสอบถามมันครับนี่ครับผีเสื่อมสวยๆครับ เป็นเส้นยาวอูลูดเป็นเหล็กล่างสามเนาะพี่น้องเขาประกบให้ ครับ ตัวนี้ก็ นี่ครับ เป็นเหล็กล่างซีครับตัวนี้เป็นกระบอก ตัวเก็บเนาะเป็นล่างซี นี่ครับ สีเสื่อมสวยๆครับเบิ่งเอาเลยพี่น้อง สีเสื่อมสวยๆตัวนี้ก็เป็นเผา นิ้วสองเนาะพี่น้องเผานิ้วสองเขาตัดเงาให้เลย บอมาติดเอาเฉพาะตัวนี้ก็ล่างสามครับเป็นล่างสามทั้งหมด ตัวนี้ก็เป็นล่างสามพี่น้อง พร้อม นะครับแป้นคอนโทรล หูกระจก ครับ มองใส่ขวดน้ำ เอาแบบจูใจไปเลยเงาๆหูจับขึ้น มืออื่นพร้อมบอกติดตั้งเนาะพี่น้องเบิ่งขี่ช้างขี่เชื่อมครับขี่เชื่อมสวยๆนะครับ ขี่เชื่อมสวยๆเนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ ช่วงนี้ก็ ผู้ใดโทรเข้ามาก็สิได้ราคา เดิมๆอยู่เด้อครับพี่น้อง ช่วงนี้แฮ่งเหล็กขึ้นราคาแล้วทุกอย่างเลยครับลวดเชื่อมลวดหยังก็ขึ้น จากเคยซื้อกล่องละ120ก็เดี๋ยวนี้ก็กล่องละ160แต่ว่าเราใช้ลวด3เนาะพี่น้องลวด3มันสิอยู่360ถึง350บาทตอนนี้ ก็ขอแจ้งให้พี่น้องให้รับทราบเนาะเหล็กก็ขึ้นอีก จากเคยซื้อเส้นละ 1,000เดี๋ยวนี้ก็ตกเส้นละ 1,300ครับ1,300เดี๋ยวนี้ นะครับห้าลังล้านก็ขึ้นเป็น1,500ไปก็มี ก็แล้วแต่เราหาเหล็กได้เนาะพี่น้องก็สรุปแล้วก็คือเดี๋ยวนี้ของขึ้นเด้อพี่น้อง แต่ว่าราคาของช่างนพก็ยังคงเดิมครับ แต่ว่าก็มีแนวโน้มเนาะพี่น้อง สำหรับแนวไอ้ ยกมันนี่ครับตัวนี้ก็แขนค้ำครับล่าง3เนาะพี่น้องแขนค้ำล่าง3เอาจัดให้หนาๆเต็มๆไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศกำลังสิเก็บของขึ้นรถเนาะพี่น้อง ครับ นี่เครื่องไม้เครื่องมือเก็บขึ้นรถ นะครับชุดเพจชุดหยัง เบิ่งหัวน็อตครับ จัดไปหัวน็อตเบอร์24ถึง26ครับ ครับ24 26จัดให้เลยครับ น็อตสำหรับน็อตเพจ นี่ก็ กำลังสิเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือขึ้นรถ อย่างขมักเขม้นเนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาเข้ามา รีวิวบรรยากาศ ให้เบิ่ง นี่ก็เป็นแนวนั่งปลูกที่เฮาเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นโตกำลังขึ้นโค้ง ครับมื้ออื่นเฮาก็สิออกติดตั้งก็สิได้ปิดร้านไว้ มารีวิวให้เบิ่งเครื่องไม้เครื่องมือก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องบ้านๆ เครื่องมือเฮาก็บ่หลอกบ่หลายคือบ้านเขาดอกเฮาเพิ่งเป็น เปิดร้านใหม่เฮาก็ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ ก็มารีวิวให้เบิ่ง สายไฟเก็บเอาเด้อสร้างแหละเอาไปให้หมดเลยสายไฟหน้ากาก ตลับเมตรเฮาก็เก็บเอาใบตัดใบหยัง ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะพี่น้องเฮาในหน้าร้านของเฮา อันนี้ก็เครื่องอัดไฮดรอลิกเฮ็ดเอาดอกครับสำหรับยามรถเขาเจ้ามาซ่อมรถไถก็พอได้เฮ็ดได้ซ่อม นะครับ ก็เหล็กเขาเจ้ามา ให้เฮ็ดแนวยกแผ่นพื้นเนาะเอาใส่เครน รอโซ่อยู่บ่ทันแล้วแต่รอโซ่แล้วรอโซ่มากอะคงสิแล้วเนาะพี่น้อง เอามื้อนี้เฮาก็มารีวิวให้เบิ่งส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง บรรยากาศ หน้าร้าน เหล็กก็บ่เป็นระเบียบหรอกพี่น้องกอง แต่เหล็กล่าง3 เบิ่งสีเชื่อมเนาะพี่น้องสีเชื่อมสวยๆบ่ได้ทันได้เกลี่ยนี่ก็ สีเชื่อมเนาะพี่น้องเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อเดี๋ยวช่างนพสิถิ่มเบอร์โทรไว้ให้ คลิปยาวๆ มื้อนี้ ครับผมสวัสดีครับ